สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุ้ยแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป Random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ Develop to say sorry ใครคนนั้นที่อยากเอ่ยปากขอโทษคุณ อ่ะ มาดูนะคะ ว่าเป็นพลังงานของใครกันบ้างเนาะ ถ้าใช่ ถ้าดีต่อใจนะคะ ก็รับเอาพลังงานตรงนี้ไปเนาะ ไม่ใช่ ไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้นเนาะ อ่ะ มาดูซินะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ อาจจะเกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือเปล่า วันเสาร์นะคะ วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอ <laughs> เป็นคนที่ชอบวีคเอนด์มากๆหรือเปล่าเนี่ย นะคะ เอามาดูลัคนาราศีเขาสักหน่อยสิ Pisces นะคะ มีน ธาตุน้ำ Leo สิงห์ ธาตุไฟ นะคะ Taurus นะคะ พฤษภธาตุดิน Aries นะคะ เมษธาตุไฟเนาะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้นะคะ แล้วยังไงต่อ Solitude ตอนนี้เขาอาจจะอยู่แบบเดี่ยวๆนะคะ อยู่คนเดียว อ้างว้างแต่เหงาไหม ก็อาจจะมีบ้าง แต่เขาอาจจะพยายามที่ประคับประคองตัวเองให้อยู่ให้ได้เนาะ หรือถ้าเป็นคนที่คุณเคยดีลอะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันอยู่คนเดียวอะ ในวันที่ไม่มีคุณ อย่างเงี้ยค่ะ หากว่าคุณน่ะเหินห่างจากเขาไปแล้วนะคะ Unleash your creativity นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเฝ้ามองคุณ เห็นคุณแบบ อยู่ไม่นิ่งเลยแหละ ทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดนะคะ คุณอาจจะอยู่ในโหมดของการสร้างสรรค์ผลงาน ทำนู่นทำนี่ และเขามอง เขารู้สึกว่ามันมี inspiration และมันอาจจะก่อให้เกิดความรู้สึกที่เขาอยากจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อาจจะอยากสร้างสรรค์บทสนทนา สร้างสรรค์ความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่ว่าบางทีอะ เขาอาจจะเป็นคนที่หลายเรื่องมันอยู่ในหัวเนาะ ไอ้นั่นก็ต้องทำ ไอ้นี่ก็ต้องทำนะคะ ในแต่ละวันบางคนอาจจะทำงานในเรื่องของการใช้ความคิดค่อนข้างเยอะก็ได้ เขาคนนี้นะคะ Health ตอนนี้ถ้าคุณกับเขา มีด้านที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย เขารู้สึกว่า เขาเครียดเหมือนกันนะ เขาน่าจะเครียด แล้วก็เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย ไม่ว่าอาจจะทำงานหนักจนไม่ได้ดูแลสุขภาพ สุขภาพทรุดโทรม หรือแม้กระทั่งถ้าเรื่องของคุณกับเขาอะค่ะ มันมีความไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาอาจจะเก็บไปคิดและเครียดนะคะ งานก็อาจจะเครียดอยู่แล้ว แล้วก็ส่งผลเอฟเฟกต์ถึงสุขภาพ และในขณะเดียวกันเขาเองน่ะ จริงๆแล้วเขาก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันกลับมาสุขภาพแข็งแรง healthy เหมือนกัน นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดเขาเฝ้ามองคุณอยู่ แล้วเขาเห็นแบบว่า คุณคนที่เขาอยากจะขอโทษ กลับมารักดูแลตัวเองได้ดีดูสวยดูหล่อเนี่ย คุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากจะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักและดูแลสุขภาพกายและใจตัวเองให้ดีด้วยนะคะเหมือนกัน เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่พิเศษและก็วิเศษมากค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าคุณยิ่งดูแลตัวเองได้ดีนะ มันมีการชื่นชมและเขารู้สึกว่าทำไม เขาถึงไม่สามารถทนุถนอมดูแลคุณได้ล่ะนะคะ ทั้งๆที่คุณเป็นอะไรที่ วิเศษขนาดเนี้ย อีกนัยหนึ่งนะคะ ตอนนี้การที่เขาเฝ้ามองคุณเหมือนเมื่อกี้ค่ะที่ว่ามันมี practice self love เนี่ยเนาะนะคะ มันอาจจะเป็นด้านที่ทำให้เขาอะนะคะ อยากรู้สึกที่อยากจะมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ อาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณด้วยเนาะ ตอนเนี้ยนะคะ มันอาจจะมีแบบว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เอ๊ะ ยังเหมือนเดิมกับเขาอยู่ไหมนะ หรืออีกนัยหนึ่ง มันมีมุมมองความคิดบางอย่างที่เขามองคุณแบบ เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม มองว่าไม่ใช่ทางร้ายนะคะ เช่นสมมุติว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เคยแบบน่ารักใจดีนางเอกพระเอกนะคะ นางฟ้านู่นนี่นั่นนั่น แต่วันนี้คุณอาจจะมีบางด้านที่แบบว่าเขาไม่เคยเห็นคุณในโหมดนี้มาก่อนนะคะ มันมีมุมมองใหม่ที่เขารู้สึกเห็นคุณในมุมมองใหม่ที่เปลี่ยนไป แต่นั่นนะคะมันนำมาซึ่งความสนใจนะคะ และมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้อง ทำอะไรสักอย่างเพื่อก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือคุณเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมกับเขาอีกต่อไปแล้ว บางคนอาจจะไม่เหมือนเดิมกับเขาแล้วด้วยค่ะนะคะ เขาอาจจะเคยแบบค้นฟ้าคว้าดาวเนาะนะคะ มี life purpose ทำนู่นทำนี่ทำนั่น มี goal มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็อาจจะหันไปโฟกัสที่มันจนหลงลืมคุณระหว่างทางนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเดินไปตามชีวิตของตัวเอง ไปมี purpose จุดมุ่งหมายเป้าหมายในการใช้ชีวิตเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกมองคุณในมุมมองที่เปลี่ยนไป แล้วมันมีด้านที่เขาแบบว่าอยากจะมี purpose จุดมุ่งหมายปลายทางหรือเป้าหมายนะคะ มายังที่คุณเหมือนกัน Equality ก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์มีการให้และรับอย่างไม่เท่าเทียม คุณอาจจะเป็นคนที่เคยให้เขาแบบมาก และเขาอาจจะ take for grant นะคะเห็นคุณเป็นของตายนะคะฉวยประโยชน์จากความรู้สึกดีๆของคุณแต่ตอนนี้มันทำให้เขารู้ว่า ทำไมเขาไม่แฟร์กับคุณ ทำไมคุณถึงไม่ให้เขาเอ้ยทำไมเขาไม่ให้คุณ เหมือนอย่างที่คุณเคยทำให้เขาล่ะอะไรเงี้ย มันมีการแบบว่า มีการไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะเอ่ยปากขอโทษคุณนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่าไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขตามใจที่ปรารถนาตามความสุขของตัวเอง คุณอาจจะมีสิ่งสนใจอะไรต่างๆนานามากมายเนาะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณดูมีความสุขดีจังเลยอะนะคะทำให้เขามานึกตระหนักว่า แล้วจริงๆความสุขของเขามันคืออะไร เขาควรทำตามใจปรารถนา ตามความสุขของเขาเองไหมนะคะมันอาจจะเป็น คุณอาจจะเป็นอะไรที่จุดประกายให้กับเขาก็ได้ค่ะ Trial of Lies นะคะ ใครบางคนในที่นี้อาจจะเคยโกหก ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจกับคุณนะคะแล้วทำให้คุณเสียใจก่อนหน้า นี่ไงมันมีคำว่าอยากจะขอโทษเนาะ They would love to say sorry นะคะ และอีกนัยหนึ่งอาจจะเขาอาจจะโกหกความรู้สึกตัวเอง หรือไม่แสดงความรู้สึกจากใจที่แท้ทรู ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า นี่สินะ ชัยชนะที่ฉันได้รับจากการโกหก จากการไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ว่าจะการไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ การไม่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง แล้วยังไงต่อ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรับผิดชอบนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้ชีวิตเขา fulfill สุขสมบูรณ์เนาะ แต่มันเป็นการที่ ต้านอะไรบางอย่าง ต้านในสิ่งที่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นการต่อต้านความสุขที่แท้ที่จริงแล้วตัวเองอ่ะลึกๆแล้วอยากจะมีนะคะเหมือนกัน อีกนัยหนึ่งตอนเนี้ยเขาเริ่มรู้สึกต้านในสิ่งที่เขาแบบ ต้องการจริงๆจากใจไม่ไหวเพราะมองว่าตอนเนี้ยที่คุณน่ะหันกลับมาเติมเต็มตัวเองได้อย่างมีความสุขสมบูรณ์เนี่ย นะคะมันกลับกลายเป็นว่าความสุขที่แท้จริงของเขามันไม่ใช่เงินทองนี่นานะคะมันอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะไม่ใช่แค่ปัจจัยในเรื่องของเงินทองนะคะแต่ความสุขทางใจต่างหากที่เป็นสิ่งที่เขาอะ ควรที่จะต้องมาเติมเต็มสินะคะก่อนหน้านี้ดื้อดึงจากสิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะแต่ตอนเนี้ยนะคะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เขา จะต้านสิ่งที่เขาอยากที่จะแบบว่ากลับมาให้คุณและเขากลับมามีความสัมพันธ์ที่ fulfill กันอีกได้อีกสักครั้ง นี่ไงคะ desire มีความปรารถนาในการที่จะได้เจอหน้าสื่อสารพูดคุยเคลียร์และเจรจาเนาะตอนนี้คุณนะคุณอาจจะมีด้านที่ resist เขาด้วยคือการต่อต้านคุณอาจจะไม่ได้ยอมเขาเหมือนเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้แบบอะไรก็ได้ฉันเข้าใจเธอฉันเข้าใจเธอจะยังไงก็ได้คุณมีการต้านคุณมีแบบว่า ฉันไม่ใช่แบบจะนั่งมานั่งยอมงอมืองอเท้าหรือแบบว่า ไม่กล้าที่จะยืนยันสิ่งที่ฉันต้องการนะคะมันยิ่งทำให้เขารู้สึกปรารถนาในตัวของคุณเนาะ อยากมาเผชิญหน้าอยากจะพูดคุยนะคะแล้วรู้สึกแล้วก็แบบว่าไม่ใช่แค่ปัจจัยเรื่องเงินแล้วที่เขาต้องการในชีวิตจริงๆอ่ะการ fulfill ในชีวิตมันอาจจะมีเรื่องความรักความสัมพันธ์ ที่จริงๆแล้วมันอาจ จะมีคุณค่ามากกว่าแค่ปัจจัยเรื่องเงินทองเขาปรารถนาในตัวคุณนะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะต้องนะคะทำตัวเองให้นิ่งสงบก่อนนะคะหันมาเชื่อมต่อจิตใจตัวเองว่าจริงๆแล้วลึกๆตัวเองต้องการอะไรกันแน่นะคะ ค้นหาความหมายในใจก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ นี่นั่งสมาธิก็มา <laughs> ไม่รู้ช่วงนี้คุณกับเขามีเรื่องอารมณ์รุมร้อนหรือเปล่า เขาต้องกลับมา grounded มีความ stable มั่นคงทางอารมณ์ อาจจะใช้ในเรื่องของการทำสมาธิเข้าช่วยค่ะนะคะเพื่อ ตระหนักรู้หรือค้นหาคำตอบอะไรบางอย่างในใจนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ บางทีอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่า บางอย่างมันก็เกินที่เขาจะรับมือได้เนาะเขาอาจจะขอคำแนะนำคำปรึกษาจากผู้อื่นเป็น guidance นะคะ ว่าเขาควรจะทำยังไง ดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คือคิดเองไม่ได้อะ ก็ต้องแบบว่าพยายามนิ่งกันแล้วพยายาม grounded กันแล้ว stable กันแล้วสมาธิเข้าช่วยแล้วอาจจะต้องแบบมีการวิ่งขอคำปรึกษาเหมือนกันนะคะเขารู้ค่ะว่าคุณชัดเจน ถ้าคุณไม่เอาคุณไม่เอาเลยนะคะถ้าเกิดว่าต่ำกว่ามาตรฐานหรือต่ำกว่าสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเย็นเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ว่ามันแฟร์กับคุณ deserve คู่ควรกับสิ่งที่คุณได้รับนะเขารู้ค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ คุณไม่เอา นั่นหมายถึงว่าคุณพร้อมที่จะปฏิเสธเขาออกไป และนั่นแหละยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า อยากที่จะเอ่ยปากขอโทษ และมีการสะท้อนใจเกิดขึ้นค่ะนะคะ สะท้อนถึงความผิดพลาดบางอย่างในตัวเองที่อาจจะเคยทำไว้กับคุณนะคะ ยิ่งคิดยิ่งสะท้อนใจ ทั้งที่จริงแล้วอ่ะเขารู้สึกนะว่าคุณเป็น true love เป็นรักแท้ของเขา แต่เขาดันไม่มีปัญญา ที่จะรักษารักแท้นี้ไว้ได้เนาะนะคะ ไม่มีปัญญาก็มา <laughs> อ่ะแล้วยังไงอีกจ๊ะ อันนี้เป็นไพ่นะคะ La My Self Journey Oracle นะคะ เป็นของน้องแพรแพรละไมจากช่องแพรละไม Channel นะคะ เอามาอ่าน เอามาสามารถปรับอ่านได้หลายรูปแบบนะคะอ่านตาม intuition สัญชาตญาณความคิดแวบแรกก็ได้ หรือจากภาพก็ได้ เอามาอ่านเป็น message และ message ก็ยังได้เลยนะคะ เราสามารถปรับอ่านให้ตรงจริตได้เนาะนะคะ พี่มุกเคยโพสต์ไว้ใน details ใน community นะคะเผื่อใครสนใจก็ลองไปดู เออ นี่ไง แล้วยังไงต่อ นี่ คุณกับเขาอาจจะดีลกับคนไกลนะคะ มันมีการเดินทางข้ามประเทศอยู่ เออ มีธงชาติญี่ปุ่น ธงชาติอะไรบางเนี่ยนะคะ USA ใช่ไหมใช่นะคะเนี่ย คือบางคนอาจจะดีลกับคนต่างชาติบางทีเขาอาจจะคิดในเรื่องของการข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามภูเขามานะคะเผชิญหน้าสิ มาขอโทษกันต่อหน้าเนี่ยนะคะ ยังไง เออ อาจจะอยากมา celebrate ช่วงเทศกาลเนี่ยคุณมันมีอะไรอีกอะ ปีคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้ว ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้ววาเลนไทน์ก็ผ่านไปแล้ว หรืออีกนัยหนึ่งในช่วงเทศกาลที่ผ่านมา คุณกับเขาไม่ได้มีโอกาส celebrate ด้วยกันเลยบางทีเขาอยากจะแบบว่ามาเฉลิมฉลองกับคุณโดยไม่ต้องมีช่วงเทศกาลก็ได้นะคะ อยากจะพาคุณไปเปิดตัวนะคะเออคุณกับเขาอาจจะแบบว่า อยู่กันแบบ ไม่รู้ว่าจริงๆเป็นอะไรกันอะบางทีแบบแอบคบกันในเงียบๆหรือเป็นความสัมพันธ์แบบสื่อไม่รู้อย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพาคุณเปิดตัวนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเขาอยากจะแสดงออกให้คุณรู้ถึงความรู้สึกในใจมากขึ้นนะคะ เอาจริง ๆ แล้วในนี้ไม่รู้มีใครดีลกับเด็กหรือเปล่า หรือคุณน่ะนะคะ อาจจะทำให้เขาอะรู้สึกอ่อนกว่าวัย กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งสดใสอีกครั้ง แล้วเด็กมันมีคำว่า การเริ่มต้นอาจจะแบบว่าอยากจะเนียนๆแอ๊บเนียนใสๆเข้ามานะคะ ticket มาอีกรอบนะคะ ตั๋วหนังหรือเปล่า อาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินตั๋วรถไฟอะไรก็ได้เนาะ เพราะมันมากับไอตัวใบแรกก็คือ visiting different countries นะคะ บางคนมีสิทธิ์นะ อยากจะมาคุย อยากจะมาเคลียร์ มาขอโทษนะคะ กันต่อหน้าเห็นเห็น จะเอายังไงว่ามานะคะ ยังโอเคกับเขาอยู่หรือเปล่านะคะ อยากข้ามทะเลจริง บางคนชอบอาบแดด ใครกับใครบางคนดีลกับคนสีผิวสีแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือเขาอยากจะมานั่งเล่นริมหาดชิลๆกับคุณนะคะ ทะเลไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลก แน่นอน อยากจะไปเที่ยวค่ะ sightseeing เขาอาจจะอยากออกจากกรอบเดิมๆ แล้วเดินทางไปกับคุณนะคะ อยากท่องเที่ยวโลกกว้างไปด้วยกันกับคุณ อารมณ์เหมือนหอนาฬิกาภูเก็ตที่มีหมีฮกเกี้ยนน่ะ อยากเที่ยวทางใต้ไทยแลนด์หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ขอโทษด้วยเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะคะ บางคนอาจจะติดความหัวโบราณ ตัวเขาเองจริงๆแล้วอะอาจจะไม่ใช่คนที่แสดงออกความรู้สึกได้เก่งหรอก อาจจะมีกรอบจารีตประเพณีหรือว่า mindset หรือมุมมองความคิดอะไรบางอย่างที่มันครอบเขาไว้ อาจจะผลจากการเลี้ยงดูก็ได้นะคะด้วย ก็เลยบางครั้งมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ แต่จริงๆนะ อยากจะจับมือกับคุณถือแขนกับคุณแล้ว ถ้าเป็นไปได้อยากจะอยู่ในการเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายด้วยกันนะ หรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเดินจูงมือกัน และเขาก็ไม่ได้อยากจะปล่อยมือจากคุณ ในนี้มีคนชอบทานผักหรือเปล่าฮะ วีแกน วีแกนอาจจะเป็นการในเรื่องของการแบบว่า ดีท็อกซ์ก็ได้ค่ะ เหมือนเราทาน meat ทานเนื้อสัตว์มาตลอดใช่ไหมคะ พอทานผักมันก็จะมีการ ดีท็อกซ์ ดีท็อกซ์ตรงนี้ก็คือการเคลียร์ประเด็นในความสัมพันธ์เนาะและอยากที่จะมาตื่นนอนตอนเช้ากับคุณ คุณอาจจะเคยตื่นนอนตอนเช้าพร้อมกันนะคะ คิดถึงการเดินทางเพื่อจะมาตื่นนอนตอนเช้าพร้อมกันกับคุณ บางคนอาจจะเจอกันทางเกมหรือเปล่าจ๊ะหรืออยากจะ have fun เล่นเกมกับคุณนะคะ อาจจะเคยไป game center ด้วยกันอะไรด้วยกันเนาะ และใครบางคนในที่นี้อาจจะเคยเป็น love at first sight ของกันและกัน ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ส่งมอบของขวัญอะไรดีๆ ให้กับเขา ทำในสิ่งที่พิเศษอย่างที่คนอื่นไม่เคยทำให้มาก่อนนะคะ เป็นสิ่ง แล้วทีนี้มันอาจจะเป็นสิ่งพิเศษมากจนบางทีเขาตั้งรับกับความสัมพันธ์นี้ไม่ถูกเหมือนกัน แต่นั่นมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีของขวัญอะไรพิเศษให้กับคุณนะ แทนการขอโทษนะคะ สายส่องมาค่ะ สะกดรอยส่อง บางคนอาจจะพบเจอกันทางโซเชียลมีเดีย หรือไม่แน่ณตอนนี้เวลานี้ พี่คนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นโคนันสะกดรอยส่องทางโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นได้นะจ๊ะ สำรับนี้ชื่อว่ากีนะคะ กีเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าใครเนาะ ก็คือเอามาอ่านในความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะทำกับเรา ลักษณะคนที่เราอาจจะได้เจอสถานที่อะไรเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะของการที่อาจจะแบบว่าขยายความหรือเห็นอะไรมากมากขึ้นนะคะ เห็นใน details มากขึ้นอะไรขึ้นเนาะ นะคะ จริงๆ อันนี้เป็นสำรับที่พี่มุกกับน้องแพรเนี่ยนะคะ เป็นงาน collab กัน ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวพี่มุกจะแปะไว้ใน description box นะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้เนาะ มีคนแอบรักในนี้นะจ๊ะ เขายังรักคุณค่ะ บอกเลยนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ ใครคนนั้นที่อยากจะ say sorry You have a great heart คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากนะ คุณอาจจะเคยเป็นเหมือนนางเอก เป็นพระเอกในชีวิตเขา ซึ่งเขารู้ดีค่ะ ว่าไม่มีใครจิตใจดีเหมือนคุณนะคะ บางคน 5D มา fifth dimensions นะคะ Our hearts, minds, soul are always connect wherever we both are no one knows just only us who know. เขาบอกว่าใจนะคะ จิตวิญญาณความคิดนะคะ ต่างๆของคุณกับเขาเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเสมอนะ ไม่ว่าคุณกับเขาต่างคนจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่มีใครรู้นะคะ มีแต่เราสองที่รู้ รู้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ลองไป adapt กับเรื่องของตัวเองดูI love to kiss you badly อยากจะจูบคุณแทบบ้า บ้าไม่ใช่สินะคะ จริงๆ พี่ต้องใช้คำว่า madly เนาะนะคะ หรือไม่อีกในหนึ่ง ถ้าเป็นคำว่า bad ที่แบบว่าอย่างอาจจะแบบว่าอยากจะจูบแบบดิบๆ เถื่อนๆ ร้ายๆ จูบด้วยอารมณ์แบบร้ายๆ แบบพระเอกแบบเชิงร้ายๆ ก็มานะคะ เขาอาจจะเคยโทษตัวเองว่าเขาเป็น bad guy เขาเป็นคนเลว งั้นก็จะขอจูบแบบคนเลวแล้วกัน ตบจูบอย่างนี้ก็ได้เหรอ มันมีความกดดันไง Your kiss is sweeter than Japanese custard manju อยากจะจูบคุณเพราะว่ารอยจูบของคุณช่างแสนหวานยิ่งกว่าขนมเค้กคัสตาร์ดนะคะ ชาติไหนไม่รู้ค่ะ ญี่ปุ่นก็ได้นะคะ คัสตาร์ดนากามูระ Take a look at my face. There's no price I won't pay to say this word to you. เขาบอกว่ามองหน้าฉันสิ มองหน้ามองหน้ามา ไม่มีอะไรที่ฉันจะเสียอีกต่อไปแล้ว มองหน้าฉันสินะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรจะเสีย ถ้าเขาไม่เอ่ยคำนี้เขาต้องเสียแน่นอน เสียคุณไป เอ่ยคำว่าอะไรก็ได้ คำว่ารักหรืออะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าคุณยังสำคัญเขาไม่งั้น สิ่งที่เสียคือคุณนะคะ อาอิตาอินะคะ แปลว่าคิดถึงจังอยากเจอหน้านะคะ ภาษาญี่ปุ่นเนาะ ใครดีลกับคนเอเชียหรือเปล่าคะ Wanna eat you จะกินอะไรคุณ เออ เนี่ย นอกจากอยากจะ say sorry แล้วเนี่ยอยากจะกินคุณด้วย แล้วก็แบบว่าอยากจะจูบแบบร้ายๆ เพราะว่าเขาแอบโทษตัวเองค่ะว่าเขาเป็น ใช่สิ ฉันมันเลว ฉันมันไม่ดี อะไรเงี้ยด้วย ในเมื่อฉันมันไม่ดีขนาดนี้ ฉันขอจูบแบบเลวๆก็แล้วกัน อารมณ์ตบจูบก็มา อย่างนี้ก็ได้เหรอ เออ แล้วคุณจะให้อภัยเขาไหมเนี่ย <laughs> จะให้อภัยไหมเนี่ยนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่ออีกสักนิดสิ ใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์นะคะ แล้วอยากได้ไพ่ข้อความนี่เดี๋ยวพี่มุกจะทำไพ่ข้อความนะคะ ถ้าเกิดเผื่อใครสนใจเนาะนะคะ อยากเอาไปทำคอนเทนต์เดี๋ยวไว้จะโพสต์ในหน้า Community นะคะ จริงๆดีไซน์ไว้ละ แต่ยังไม่ได้เปิด จะไม่ได้เปิด pre-order เนาะ I know you still love me เอาอะไรมามั่นหน้า เขาบอกว่าเขารู้นะว่าคุณยังรักเขาหรอ จริงหรือเปล่าตอบ <laughs> ตอบพี่มุกด้วยค่ะ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาอาจจะเคยแอบถ่ายรูปคุณเยอะมาก อาจจะมีบางรูปด้วยซ้ำที่คุณไม่เคยเห็นนะคะ แอบถ่ายรูปคุณตอนนอนหลับปะ ถ่ายไม่สวยโกรธนะ บอกก่อน <laughs> ยังไม่อภัยด้วยอะ มา sorry ก็ไม่อภัย บางอาจถ่ายรูปไม่สวย เออ There is no dessert in this world has sweet taste like your voice นะคะ เขาบอกว่าไม่มีของหวานใดในโลกนี้หวานเท่ากับเสียงของคุณ เขาอาจจะคิดถึงเสียงคุณนะ ตอนที่เคยรักกัน เคยพูดกันด้วยคำหวาน เสียงคุณอาจจะหวาน อาจจะเพราะยิ่งกว่าของหวานได้แล้วก็เขาบอกว่า I never delete our pictures and videos คุณกับเขาอาจจะเคยมีรูปที่ถ่ายด้วยกันไว้เยอะ อาจจะบางคนอาจจะมีวิดีโอด้วยนะคะ หรืออาจจะส่งให้กัน เขาบอกว่าเขาไม่เคยลบค่ะ Please sing the love song for me ร้องเพลงรักให้ฉันฟังหน่อย เคยส่งเพลงรักให้กันใช่ไหม เคยร้องเพลงรักด้วยกันหรือเปล่า ร้องเพลงรักให้เขาฟังหน่อย แต่ต้องมาขอโทษกันนะถึงจะร้องให้ Wanna kiss you so much เออทำไมเน้นจูบอะจูบมาหลายรอบ ตบจูบ คือคงมีแรงที่แบบว่า แรงกดดันของความรู้สึกผิด แล้วอาจจะอยากมาเป็นแรงขับในการผลักดันในเรื่องของการ action ทางกาย How could you forget me? คุณลืมเขาได้อย่างไร บางคนอาจจะคิดว่าคุณลืมเขาไปแล้ว บางคนอาจจะเปิดตัวคนใหม่ด้วยนะ อาจจะคิดว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้ว และ I don't intentionally ignore you จริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะละเลยคุณนะ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุใดตอนนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์สะดุด เพียงเพราะว่าเขาอาจจะหลงลืมใส่ใจคุณ นี่แหละค่ะ มันเลยเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจที่ทำให้เขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังเนาะ ใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะ เป็นห่วงทุกคนเลย Take care แล้วก็ stay safe นะ บ๊ายบายค่ะ